สวัสดีครับกลับมาเจอกับของเล่นจากช่องลุงอีกแล้วกันนะครับวันนี้ลุงมีของเล่นที่น่าสนใจนะครับ เป็นขนม จริงๆไม่ใช่ขนมแล้วนะฮะแต่เป็น ของเล่นที่ทำจำลองจากขนมนะครับนั่นก็คือขนมโมจินั่นเองนะครับ ตรงหน้ากล่องเขียนไว้ว่า King Mochi Rice Pancake Doll นะครับ Number two ทุกกล่องจะเขียนเหมือนกันหมดเป็น Number two เหมือนกันนะครับ ลุงเชื่อว่าเด็กๆหลายคนนะครับจะเคยกินขนมโมจิเนาะที่เป็นขนมแป้งนุ่มๆแล้วก็มีไส้หวานๆข้างในใช่ไหมฮะอ่าเรามาดูเลย ความนุ่มของโมจิจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับเจ้าโมจินะครับจะมาในกล่องที่แพ็คมาเป็นเหมือนขนมโมจิเลยนะครับ ก็ชิ้นนี้ซื้อมาจากที่เดอะมอลล์บางกะปินะครับมีประมาณสัก ยี่สิบกว่าแบบนะครับลุงหยิบแบบที่น่าสนใจมาเพียงสี่แบบเท่านั้นเอง อ่าไม่ใช่ของกินนะครับดูเหมือนของกินมากนะฮะ กลิ่นก็จะเป็นกลิ่นแป้งนั่นเองนะครับอ่านี่คือหน้าตาเจ้าโมจิของเราตัวแรกนะครับ น่ารักดีเนาะเป็นเหมือนก้อนเมฆเลย อ่าเรามาดูตัวต่อไปนะครับ ขนมโมจิอะไรเนี่ย จะเด้งดึงได้ขนาดนี้นะฮะ นี่ตัวนี้โอ้โหนุ่มมากนะครับ มันจะคล้ายๆสกุชชี่เลยนะฮะ แต่ว่าจะเป็นเหมือนโมจิหยดน้ำที่นิ่มๆแล้วก็ไม่เสียรูปทรงเนาะเวลากดลงไป ก็จะเป็นเหมือนยางนุ่มๆเลยนะครับ นี่นุ่มมาก แต่ว่าหยิกไปหยิกมาก็อาจจะขาดได้นะฮะอาจจะมีรอยได้ถ้าเรา ดึงแรงไปนะครับ นี่นะครับตัวต่อไปนะครับ จะเป็นสีขาวนะครับ นี่เป็น หมีขี้เกียจหรือเปล่านะครับนอนแผ่เลยนะครับนอนลาบไปกับพื้นเลย หมีโพลาแบร์นั่นเองนะครับหน้าตาเขา สีขาวเลยนะครับ นุ่มเหมือนกันนะครับอ่ะเจ้านี้ก็ นุ่มนิ่มนุ่มนิ่มน่ารักนะฮะ ตัวสุดท้ายนะครับตัวที่สี่ นี่ถ้าเกิดวิวดีนี่ลุงจะต้องไปหาซื้อมารีวิวเพิ่มแน่เลยนะเนี่ย อ่าเจ้าหมูน้อยนะครับ ดูแบบนี้เหมือนหนอนเลย <laughs> เพราะว่าทรงก็จะตัวสั้นนิดเดียวนะครับ เอามาจับเล่นก็สนุกมือดีนะครับ ตัวที่สี่เรา ไหนลองดึงตัวนี้หน่อยยาวๆว่าจะเป็นยังไงโอ้โห ก็ยืดยืดได้นะ อ่าโอเคนะครับเราเห็นเพื่อนๆของเราไปแล้วนะครับ ของเล่นใหม่ๆนะครับที่แบบแปลกตาสมัยนี้ผลิตของเล่นอะไรได้แปลกๆไปมากขึ้นนะครับ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ